สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาติดตามเราไปแข่งศิลปหัตถกรรมกันค่ะ ในกิจกรรมละครคุณธรรมค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเริ่มทำฉากกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำฉากละครต่อ เหลือกันอยู่สองคน มันเหมือนต้นข้าวไหมอะ นี่ฉากเราเสร็จแล้วค่ะทุกคน เก่งมาก <laughs> พรุ่งนี้ก็จะได้ซ้อมเต็มวัน เต็มวันของเราวันแรก ชูๆเราจะได้ไปแข่งวันศุกร์แล้วนะ กล้องอยู่นี่ มองอะไรตรงนี้ก่อน อันนี้คือฉากของเรา ฉากของเรา เสร็จหมดแล้ว ถ่ายรูปติดบัตรกัน สวยนะ
ลองก็เลยสิ
เฮ้ย ขอด้วย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอัดวิดีโอนี่เหรอ เอ็งทำ vlog เหรอ
ใช่
โอ้
โอ้
เลยมากูก็ถามดีกว่า
อุ๊ยคอดำมาก
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ติดตลกอ่ะ
ซ้อมแบบเริ่มซ้อมอะเริ่มซ้อมแบบจริงจังแล้วค่ะทุกคน นี่สำนักของเรา เออเออ
งวดเนี้ย
แม่เหมาวารี
สามตัวตรง
แม่หมอแม่หมอเอาซีเมนต์มาฝาก
เอาต้องไปเตรียมเก็บไว้
ผมไม่ต้องใส่ผ้าถุงหรอ
ใส่
เตรียมเนี่ยเตรียมแล้วเนี่ยต้องเอาเบ็ดไปวางได้แล้วเพราะว่าต้องมาเลื่อนชา
ปล่อยออกมือ
ข้าวหมูตุ๋นข้าวมันไก่
ไหนลองดิ
อันนี้ช่วงเวลาพักเที่ยง
ลงเราตึง
เคยฟังเพลงนี้ไหมที่มาหอนเสียงวอไอนี
อ๋ออ๋อขอบคุณค่ะ
วอไอ้นี่โชคชะตาพัดพาระเธอจะชนที่แสนดี มันบอกมึงอีตุ๊ดแก่แบบเงี้ย
โอ้ยไม่ได้ได้ ได้ เพราะเขาไม่ได้ฆ่าเรา
แม่มันนีขี้เมา
เดี๋ยวเราไป
แทงเหล้าจนหลับ
ฉลากออก
นี่ไส้กรอกอีสานมันลูกกระตา
ห้ามจับ
อันนี้สันดั้งอันนี้ปาก
ห้ามจับลูกปล่อย
อันนี้ผม
กูแตกมาอันกูทำมันร่วงมาอันนึงละ
วันนี้ก็เป็นวันซ้อมใหญ่นะคะ วันพรุ่งนี้เราก็จะได้ไปแข่งแล้ว วันนี้เราก็แต่งตัวจริงๆ แต่งหน้าทำผมจริงๆเลยค่ะ
ออกนอกปากเลยอาจารย์อย่าแกล้งกัน
โอ้เท้าออกนอกปากเลย
มาอีหนู
กูมองไม่เห็นหรอกแกมา
มึงอย่าเพิ่งทำเองอาจารย์อุ้ย
กูก็ใส่นี้กูจะกูจะกูจะหัวความไปไหนก็ไม่รู้
เอออาจารย์ตอนเที่ยงหนูไปกินข้าวหนูไปสภาพนี้
แล้วก็ไปสภาพนี้แหละนะ
แต่ละคนอะไรนะ
ดูแบบความเข้าชรา
แต่ปากยังมีความสวยอยู่นะ แต่ว่าความหน้าแก่ก็คือไม่ได้เลย แบบว่าไอโฟนไงคะอาจารย์
มันมีร่องรอย เอ้ยเดี๋ยวคุณจะต้องทำกะตรงตาให้แกก่อน
หนูจะแก่กว่าครูบางคนโรงเรียนไม่ได้นะ
เนาะ
เขาจะทักหนูผิด
ได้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 
อุ้ยอุ้ยมึงดูในกล้องกูดิ
อ่ะ
แก่มากเลย
ปากมันแค่ปากแดงนะเว้ย
จะกระเดียมอาจารย์
จะกระเดียมมาบ้านแกแกยิ้มดิแกยิ้มให้ตาหยีดิ
ไง
ยิ้มให้ตาหยี
กูว่าเราต้องชนกันแบบหนังเกาหลี
อ่ะอีกข้างนึงโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นปกติเลย
ชนแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำตามปกติ
จะกระเดียมมากมีไฟไหมคะ
จะมีไฟไหม
รับไม่ได้น่าแก่มาก
รับได้แต่มันคือน้ำเฟิร์น
ผมจะว่ากูเหมือนแก่
ปากมันก็ปากแก่แล้วป้า
เอาแม่เจ๊แค่นี้
เออถ่ายรูปให้แม่แกดูไปอ่ะดีโอเคจริงว่ะ
ดูในกล้องอุ้ยแก่มากเลย
หน้าคุณแม่เลย
วีเวิร์นน่ะ
มึงใครอ่ะเพื่อนกูไหมอ่ะ
ตอนแรกกูก็ไม่เราอ่ะไม่ได้แต่งสวยหรอกแต่อีเฟิร์นแต่งอย่างเงี้ย
แก่
ไม่แก่หรอก
อ่ะมึงก็ต้องเป็นคนแก่ไหมล่ะ
อ่ะแม่
ถ่ายรูปกันอยู่ค่ะทุกคน
เศร้า
ใจยิ้ม จะได้รู้ว่าอาจารย์ที่ทำหน้าตามันยากนะ แล้วก็ทำหน้าขึงไว้ไม่ต้องยิ้มอ่ะ
ทำหน้าขึงแบบนี้
ทำไมดูกลัวเมียล่ะ
เจ้าเล่ห์ไหมคนนี้ แก่จริงวะ
เปิดตัวนี้ดิเปิดได้ปะไม่รู้เปิดได้ปะไม่ ได้ วาย
แม่หมอวาลี อุ้ย คิม ขังเวอร์ ใช่ไหมจอย
บนนี้บนนี้ ส้มปล่อยอะไรวะ ไม่ได้กินส้มปล่อย
หัดทำงานวิชาการให้มันดีๆมั่ง
เออใช่ไหม เปรี้ยว บ้านแล้วนะคะทุกคน เรื่องผ้าเรียบร้อยพรุ่งนี้เราต้องไปแข่งจริงๆแล้วตื่นเต้นมาก เจอกันพรุ่งนี้จ้า
แล้วนักเรียนมาถึงก็ขึ้นรถได้เลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาเจ็ดโมงเป๊ะ
กี่คนนะ
น่าจะเหลือคนเดียว
บอกเลยดิ บอกเลยไม่ไล่ไปกับรถเหรอ
ไม่น่าใช่หรอกเพราะว่าแต่งหน้ากัน
อืม
เอาจอดลงตรงนั้น
หนูอยากกินข้าว ถ่ายมากเลยป้าเฟิร์น
ถ่ายดิ โอ้ โอ้ย
Hey.
ใช่จ้ะนางบัวเป็นอะไรก็ไม่รู้
ตั้งแต่ที่เพียงทิ้งนางบัวไปมันก็จะร้องห่มร้องไห้ข้าวปลามันก็ไม่ยอมกินอยากกินแต่ของเลน
เอ็งมาหาถูกคนแล้วเหรอลูกเอ็งโดนผีเข้า จะผีปอบแม่ไม่ผีปอบแม่ไม่มันจะทำลายทุกคนในหมู่บ้านให้หายมาข้าจัดการเอง
เอาเลยแม่หมอจัดการผีชั่วให้ข้าเราไปเลยจัดการเลยแม่หมอ เอาอีก
นี่ก็ดีนังร้ายใส่อะไรค่ะ เพิ่มมาเลยเอ็งเอายานี้ไปต้มนางบัวกินเดี๋ยวอาการมันจะดีขึ้น ไปเอาลูกเองกลับบ้านไป
แม่หมอแม่หมออย่างเงี้ยผีร้ายในตัวนางบัวไปอยู่ไหนแม่หมอ
มันก็อยู่แถวนี้แหละแค่ถามร่างไหนที่จิตใจมันอ่อนแอกว่า
เอาแล้วเนี่ยพวกข้าเนี่ยจะต้องทำอะไรกันแม่หมอ ใช่ค่ะแม่หมอ
พวกฉันจะอยู่กันอย่างสบายใจไม่เลยดูสิแค่ชั่วโมงเนี่ยหมดชั่วโมงไปทั้งตัวแล้วนะ ทางแก้น่ะ มันก็พอจะมีอยู่แต่แต่แม่หมอ แต่มันจะต้องมีค่าครูให้ค่าบ้าน ค่าวิชาที่ข้าเล่าเรียนมา
ได้สิจ้าแม่หมอเท่าไหร่พวกฉันก็ยอมจ่ายขอให้ฉันมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยก็พอใช่ไหมคุณเองใช่ใช่ใช่จ้ะแม่หมอฉันยังไม่อยากโดนผีปอบแม่ไม้ข้าหรอกนะลูกฉันยังเล็ก
เนี่ยไอ้กังจรมันก็ยังไม่ได้บวชเลยแม่หมอข้ายังอยากอยู่บวชลูกข้าอยู่นะ ใช่ขอให้ค่ะ
เอาไว้
ป้องกันตัวเองไม่ต้องกลัวข้าปลุกเสกมาเองกับมือนั่งสวดมนต์มาเจ็ดวันเจ็ดคืนกว่าจะได้มันมา สาธุเองผู้ชายถ้าพวกเองไม่อยากโดนผีปอบแม่ไม้ให้ไหลตายแล้วไปทำผัวแล้วก็พวกเองจะต้องแต่งตัวผู้หญิง แล้วเอาเสื้อสีแดงแขวนไว้ที่หน้าบ้านแล้วเขียนไว้ว่าบ้านหลังนี้ไม่มีผู้ชายเองจะรอดจากภัยครั้งนี้ไม่ได้
พวกว่าเราทำจริงหรือแม่หมอ
จริงสิวะถ้าพวกเองไม่อยากตายพวกเองก็ต้องทำ
ได้สิจ๊ะแม่หมอฉันจะทำฉันไม่อยากเป็นอะไร หัวตายก็ทำ ไอ้จำจอนไปหาเรื่องที่แกมันไปแกไม่หมายแล้วก็จะตายกันหมดหมู่บ้านเลย
โอ้ย
เอ้าจอนรีบไปไหนน่ะ
เอ้าวันนี้กลับมาจากกรุงเทพแล้วเหรอแล้วนั่นพาใครมา
สามีฉันเองจ้ะ
ผัวเหรอ
ใช่ข้ากลับมาถึงไม่ถูกแล้วเองกับผู้ชายของบ้านสิมันแต่งตัวแบบนี้
อ๋อวันนี้เพิ่งกลับมากูยังไม่รู้สิว่าหมู่บ้านของเรามีผีปอบแม่ม่ายกำลังระบาดหนักทางที่ดีถ้าเองเองแล้วก็พวกเองไม่อยากเป็นไม้หัวตายก็กลับมาใส่ผ้าถุงข้าดีกว่า
ผีปอบแม่ไม้นั่นเหรอ
ใช่นางบัวลูกตาเพิ่มยายเบิร์นก็เพิ่งโดนผีเข้าดีที่แม่หมอมาช่วยไม่งั้นหมู่บ้านเราชิบหายแน่
แม่หมอหมอผีน่ะเหรอ
ใช่
มองไงจริง
เองไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ไปนะหมอเดี๋ยวจะเจอดีเข้าก็เมื่อสองปีก่อนหน้าที่เองจะกลับมาแม่หมอตามมาจับปอบที่หมู่บ้านเราหลังจากนั้นก็มาอาศัยอยู่ที่นี่คอยรักษาไข้ป่าคอยปราบผีปอบในบ้านของเรา
แต่เมื่อก่อนหมู่บ้านของเรามีผีปอบแม่หมอและของแกนั่นน่ะเป็นพวกหลอกลวงหรือเปล่า
หลอกไม่หลอกไม่รู้แต่ข้าเห็นมากับตาตอนที่แม่หมอปราบผีปอบแม่ไม้กับนางบัวคนในหมู่บ้านก็เห็น ข้าไม่คุยกับเองแล้วหมอนี้เดี๋ยวถ้าข้ากลับบ้านผีปอบแม่ไม้จะจับข้าทั้งหมดเองก็ระวังตัวให้ดีข้าไปก่อนละ
เอ้างงไงจริงชาวบ้านของบ้านนี้เชื่อเรื่องแปลกๆไปดูไปเถอะนี่
พวกเองนี่นะแกนางมะลิ ถ้าพวกเองมีบุญอ่ะยังไงพวกเองก็ต้องถูกหรอวะ
งวดที่แล้วอ่ะข้าพลาดแค่ตัวเดียวเองแม่หมองวดเนี้ยข้าขอสามตัวเน้นๆเลยนะแม่หมอข้าจะไปใช้หนี้ข้างวดนี้ยังไม่จ่ายเลยเนี่ย
ได้ ข้าใจพวกเองตรงๆเลยแต่ อุ้ย อันนี้เอาไปก่อนถ้างวดหน้าข้าถูกอีกข้าจะจัดทองเส้นงามๆให้แม่หมอสักบาทสองบาทหวังว่ารอบเนี้ยแม่หมอคงจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะที่นาของแม่ค่ะก็โดนธนาคารยึดไปแล้วรอบเนี้ยคงคืนทุนให้ข้าได้นะแม่หมอ
นั่นสิ งวดที่แล้วข้าขายบ้านแต่รถไม่ถูกสักตัวเลยเนี่ยเช้าของตอน
แน่สิวะ ถ้าพวกเองไม่เชื่อข้านะพวกเองจะไปเชื่อหมาตัวไหน แม่หมอ เฮ้ย นางวัวเป็นอะไรก็ไม่รู้จ้ะหน้าตามันเขียวคล้ำอาเจียนด้วยเลือดออกจากช่องคลอดแม่หมอช่วยดูด้วยนะจ๊ะ นี่พี่บอกแม่มาถึงคือได้ยังออกวะ มา เดี๋ยวข้าจัดการเอง จะออก ยังไม่ได้
เอาเอาทำอะไรน่ะถ้าแบบนี้คนก็ตายนะสิยังไม่หมอเก๊ทุกคนอย่าได้หลงเชื่อนี่แหละมิจฉาชีพชัด
เองใครกล้าดีเลยจะพฤติกรรมข้าแถมยังมากล่าวหาข้าอีกมันจะเป็นผีอีกตัว ได้ เดี๋ยวเองเจอดี
แม่หมอแม่หมอนางวัวมันดิ้นไปแล้วจ้ะดูเลือดมันออกด้วยดูเลือดมันออกเยอะมากเลยให้ช้างกลับโรงพยาบาลเร็ว
นางวัวไม่เป็นไรนะหรอกเดี๋ยวข้าพี่ออกเดี๋ยวการมันก็เองก็เด็กแหละ
แกว่ามันจะรอดไหมวะ ตายแน่นอนเลือดมันออกเยอะขนาดนั้นใช่ไหม นี่ไงคะคุณตำรวจนี่ไงคะแม่หมอมันหลอกเงินคุณตำรวจฟ้องจับเลยค่ะคุณตำรวจ
อะไรกัน เองจำคนผิดแล้วข้าข้าไม่รู้จักเอง
แหมจะจำไม่ได้ได้ไงแม่หมอฉันจะจำหน้าแกได้ ฉันไปเราเป็นจับผีบอกไปทั่วแกอะไรแม่หมอจับเราไปแล้วค่ะคุณตำรวจ
ปล่อยปล่อยกูข้าไม่รู้อะไรอยู่นั้นปล่อย
ยังไงวะ เอ้าเป็นยังไงเนี่ยแม่หมอเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พวกข้าหามาเองเองโกงพวกข้าเหรอ
เองมันโง่เอง
อ้าว
นี่ ตบหน้ามึงมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงวะพี่
โถโถโถ ข้านี่สงสารนางวัวยิ่งนะแต่ดีนะที่หมอดีพานางวัวไปโรงพยาบาลทันไม่อย่างนั้นนะมันคงได้ตายกันทั้งแม่ทั้งลูกแน่ โอ๊ยใครมันจะไม่รู้ล่ะว่านางวัวมันท้องแต่ถือว่าเป็นบุญของมันนะที่มันยังรอดมาได้ถึงแม้ว่าลูกมันจะตายไปก็เถอะโอ๊ยซวยจริงๆผัวก็ทิ้งแล้วยังจะมาแถมอีกเนาะ แล้วไหนจะพวกที่เล่นหวยขายที่ขายทางพ่อแม่อีก ตอนนี้น้ำมันก็หนีหัวซุกหัวซุนดีนะผัวข้าห้ามไว้ทัน ไม่อย่างนั้นนะ ข้าแม้แต่จะซุกหัวนอนข้าก็คงไม่มี แล้วทีนี้จะเอายังไงต่อล่ะ ช่วงนี้ข้าวก็ราคาถูกถูกแล้วดูนาฉันสิข้าวน้ำก็แห้งข้าวก็ตายยังไม่รู้เลยจะขายได้หรือเปล่า แต่ข้าได้ข่าวว่าชาวบ้านตอนนี้ไปรวมกลุ่มทำสมุนไพรกับหมอดูนะข้าว่าเราไปรวมกลุ่มกันดีกว่า ก่อนที่จะไม่มีเงินเอาไว้กินเอาใช้ ไปสิข้าเองก็สนใจ ต่อไปนี้นะก่อนที่ข้าจะเชื่ออะไรอ่ะข้าต้องคิดดีๆก่อนไม่ใช่ใครบอกอะไรก็เชื่อไปซะหมด เพราะว่าความไม่รู้เนี่ยมันพาชีวิตล่มจมซะจริงๆเลยเนาะข้าว่าเรารีบไปกันดีกว่า โรงละครทองลานวิทยาขอปิดคลิปการแสดงในท้องเรื่องอวิชชาไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่วิกหน้าที่จังหวัดน่าน
แสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมาเปลี่ยนเสื้อกันค่ะทุกคน น่าจะได้ไปน่านนะ คิดว่า